สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวคือเก่าครับกับเสาร์วัน พฤหัสครับผมเป็นวันพระเนาะพี่น้องละ ผมก็เพิ่งได้กลับจากเพชรบูรณ์พี่น้อง พอมาฮอดบ้านก็ฝนตกพี่น้องก็เลยลงมาเลาะเล่นไปสละยามมื้อเช้า เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องบ้านเฮา เป็นไงเนาะพี่น้องบ้านเฮานี่ ได้แรงได้ง่ายกับหยังเนาะพี่น้องเอ้ย พอดีก็เลยเลื่อยไปวัดมาพี่น้องก็เลยลงมาทุ่งนาจากบึดหนึ่ง เมื่อคืนกับฝนตกพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผมก็บ่มีหยังดอกพี่น้องหลังจากเสร็จการเสร็จงานแนวอื่นก็ ลงมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเนี่ยฝนตก ตกก็บ่ปานใดดอกพี่น้องก็บ่ค่อยแห้งปานใด มื้อเช้าก็เลยไป ใส่บาตรบึดหนึ่งก็เลยลงมา เลาะทุ่งเลย ถ้าบ่ลงมาก็บ่ได้พี่น้องมันเหมือนว่า ขาดหยังไปอย่างหนึ่ง มันก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เป็นไงเนาะทางบ้านพี่น้องฝนตกดีบ่เนาะครับเนาะ เขาก็แลบ่ค่อยงามดอกพี่น้อง นี่แหละครับ ชีวิตแบบบ้านๆของผมก็ได้ อยู่ไร่อยู่นาไปซั่นละหลังจากเสร็จเวียกเสร็จงานมีงานประจำแล้ว ว่างๆก็ลงมาย่างมาเลาะไปซั่นละพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เขาเบิ่งน้ำไป หญ้าก็หลายพี่น้องเอ้ยหญ้าก็ได้ หญ้าก็หลายหลายเด้นี่ ใครอยู่ลุงเรา ลงมา ตัดคัน หญ้าคันถอกคันแช่แล้ว แต่ก็คือเก่าล่ะพี่น้องขึ้นที่เราหญ้าก็ได้ ก็ธรรมดาของ คนเฮาของชีวิตเนาะพี่น้องเนาะที่ใช้ชีวิตกับไร่กับนาก็ได้ เขาสิงามบ่งามก็ ปล่อยมันเป็นไปตาม ธรรมชาติของมัน ก็มาเบิ่งมาแยงมันธรรมดา ก็คือคนนี่ล่ะ คนเฮาก็เวลา เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องการ ยุกการยาการหมอคือกัน เขาคือกันแหล้วเนาะมันก็ต้องการ ความดูแลคือกัน เอาหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตบ้านนอก ชีวิตติดไร่ติดนา เมื่อยังอยู่ก็อยู่กับไร่กับนาไป ซ้ำซากค่ำ พอค่ำแล้วค่อยว่าแล้วอิหยังก็ได้ ขึ้นเมือบ้านเมือช่อง มื้อเช้าค่อยว่ากันใหม่ หลังจากเสร็จจากย่างเลาะย่างแล้วผมก็สิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกันพี่น้องเฮ็ดการเฮ็ดงาน งานประจำเจ้าของ ก็สิให้แต่ ลุงตาป้าเพิ่น ลงมาเบิ่งหลายก็บ่ไหว ที่ตนเพิ่นเพิ่นก็เฒ่าก็แก่แล้ว ผมก็บ่ค่อยมีเวลาปานใด เฮ็ดการเฮ็ดงานไปแล่นรถ ก็แล่นรถล่ะพี่น้องขับรถบรรทุกแล่นหลักก็ต่างจังหวัดพี่น้องแล่นต่างจังหวัด2 มื้อ 3 มื้อ กลับ พอกลับแล้วมีเวลาก็ลงมาจั่งซี้ล่ะผมก็ได้ เลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำไป หลังจาก มื้อนี้ก็บ่ได้ไปส่ง เด็กน้อยนักเรียนหรอก มื้อนี้ มันก็เทิงข้าวเทิงหญ้าเนาะพี่น้องเนาะปะปนกันไปร่วมกันไป มันก็มีแหน่ล่ะงามแหน่บ่งามแหน่เนาะพี่น้อง ก็สิ ข้าวก็สิมันงามทุกปีมันก็ เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยปีนี้ได้ส่ำนี้ก็ถือว่า ดีแล้วเดะพี่น้อง ยังว่าฝนฟ้า มีน้องมีน้ำมีใน ลงให้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ก็ได้ มันก็ ดี อยู่ แต่บางหม้องเขาเจ้าก็งามงามนี่ข้าว ว่าเนาะถ้าข้าวมันพอปุ๋ยพอน้ำมันก็งามข้าวก็ได้ ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อข้าวนา หญ้าก็หลายโอ้ยจั่งแม่นเจ้าถิ่นหลายเนาะไอ้ เฝ้าไร่เฝ้านานี่หลาย ลงมาถ่ายมาเล่นไปซั้นล่ะพี่น้องยามมื้อเช้า หลังฝนตกเมื่อคืนนี้ มื้อนี้ก็วันพระเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมเสร็จจากตรงนี้แล้วผมก็สิไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแนวอื่นคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานคือกัน พุ่นละมื้อแลงพุ่นละบัดนี้ค่อยว่ากันบางเทื่อก็บ่ได้ลงมาดอกพี่น้องบางเทื่อ แล้วการแล้วงานส่วนสิเลิกการเลิกงานก็ค่ำก็มืด ผมก็ได้ ถ่ายยามมื้อเช้าซื่อดอกเก็บบรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ยามมื้อเช้าก็ลมเย็นวีๆพี่น้องเอ้ย ฝนเพิ่งตกมาเมื่อคืนนี่ก็ได้ น้ำก็ มีอยู่ดอกพี่น้องฝนตกก็ได้เพราะมีน้ำมีใน แต่สะอ่อนนะพี่น้องเอ้ยสะอ่อนหญ้า สะอ่อนหญ้า นะพี่น้องอากาศบรรยากาศหลังฝนตก ว่าเนาะ ฝนตกมากก็ดีบ่ตกก็ดีตกก็ดีอย่างบ่ตกก็ดีอย่าง พอตกมาไปไสมาไสก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะเดินทางไปลำบาก ผมก็เพิ่งได้กลับมาจากเพชรบูรณ์มื้อ วานนี้พี่น้อง ก็เลย มื้อเช้าก็ได้พา แม่บ้านไปวัด ก็บ่ได้ไปส่งเด็กน้อยนักเรียนดอก ไปวัดกลับมาแล้วก็เลยเซยลงมา ทุ่งมานาเลยจักหน่อยก็สิได้ขึ้นไปแล้วล่ะ เตรียมตัวก่อนสายแล้วพี่น้องสิไป เฮ็ดการเฮ็ดงาน สิบ่ทันการทันงาน ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้หนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัว เพื่อเป็นแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจครับทุกๆการรับชม ขอบคุณหลายๆครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็หนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวก็สวัสดีครับ